มาดูข้อที่สองครับ ร้านขายสินค้า โอท็อป ร้านหนึ่งนะครับ จัดเรียงหมอนขวานเป็นชั้นๆดังรูป ก็จะเห็นว่าเขามีรูปให้ว่ามีลักษณะของการจัดเรียงเอาไว้ตั้งแต่หนึ่งชั้นนะครับ สองชั้น สามชั้น แล้วก็สี่ชั้น แล้วก็โจทย์ถามอยู่สองข้อนะครับว่าถ้าต้องการเรียงแปดชั้นล่ะ จะใช้หมอนขวานกี่ใบ นะครับ ก็เห็นไหมครับ หนึ่งชั้นก็คือมีใบเดียวใช่ไหม สองชั้นเราจะมองเห็นนะครับ ชั้นนี้ครับ อันนี้คือหนึ่งชั้นนะ และอันนี้อีกหนึ่งชั้นนะครับ ชั้นล่างนี่มีสามใบครับ แล้วก็ชั้นบนมีหนึ่งใบ นะครับ แล้วก็อันนี้สามชั้นนะครับ สามชั้น เห็นไหม แล้วก็สี่ชั้นครับ แล้วก็สี่ชั้นเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ทีนี้ถามเนี่ยแปดชั้น แล้วก็ข้อที่สองก็คือถามว่าถ้ามีหมอนขวานร้อยใบล่ะจะเรียงกี่ชั้น และชั้นล่างสุด ล่างสุดอย่างเงี้ยครับ จะมีทั้งหมดกี่ใบ มีคำถามอยู่สองข้อแต่ว่าถามหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เรามาดูก่อนเลยดีกว่านะครับว่า ลักษณะของการเรียงหมอนเนี่ยมันเกิดขึ้นในลักษณะของรูปแบบตัวเลขแบบไหนนะครับ เพื่อเราจะได้ทำการหาความสัมพันธ์ของตัวเลขในการจัดเรียงหมอนขวานตรงนี้นะครับ ว่าจะได้ออกมาลักษณะของตัวเลขเป็นยังไงเท่าไหร่นะครับ ดูก่อนเลยอันดับที่หนึ่งก็คือชั้นที่หนึ่งเราก็จะเห็นตัวเลขหนึ่งชั้นก็คือหนึ่งใบใช่ไหมครับ หนึ่งใบเท่านั้นเอง ทีนี้สองชั้นเป็นยังไงครับสองชั้นก็คือเขาเอาชั้นที่สองเนี่ยครับมาซ้อนเข้าไปเพิ่มสังเกตเขาให้รูปสีเหลืองมานะครับ เพื่อให้เราทางบ้านสังเกตได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับ แล้ว รูปชั้นที่สองครับ เขียวแดงฟ้านะครับ เขียวแดงน้ำเงินเห็นไหม เขาก็ให้มา ได้สังเกตได้ง่ายๆเหมือนกัน ฉะนั้นสองชั้นมันก็คืออะไรครับสองชั้นมันก็คือ หนึ่งชั้นใช่ไหมครับ ก็คือหนึ่งครับ บวกกับชั้นที่สองซึ่งมีอยู่สามใบครับ หมอนสามใบ ในลักษณะเดียวกันครับสามชั้นก็จะมีหนึ่งกับสามครับ แล้วก็สี่ชั้นก็มีหนึ่งกับสามเหมือนกันครับ เห็นไหมที่วงเอาไว้ครับ แล้วทีนี้สามชั้นก็คือเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับ สี่ชั้นก็จะเหมือนกันนะครับ เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็มีกี่ใบครับหนึ่ง สอง ขอนับใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าใบนะครับ สีเดียวกันไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบครับ ฉะนั้นก็จะมีบวกด้วยห้าเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะบวกด้วยห้าเหมือนกัน สังเกตนะ เพราะมันเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนที่มีสี่ชั้น มันเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาครับ กี่ใบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ เพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดใบครับ เป็นฐาน ฐานจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้น มันก็คืออะไรครับ ถ้าเราจะทำการหาจำนวน มันก็คือ ชั้นที่อยู่ข้างบนนะครับ หรือชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม รวมกันมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงชั้นที่เราต้องการจะหาคำตอบ และทีนี้ในลักษณะของการที่มันมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของมันเป็นยังไงครับ เราจะเห็นว่ามันมีการบวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ บวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากหนึ่งบวกเพิ่มเป็นสาม บวกเพิ่มเป็นห้า และบวกเพิ่มเป็นเจ็ด การบวกเพิ่มมันเป็นยังไงครับ บวกเพิ่มเป็นตัวเลขคี่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในแต่ละชั้นนะครับ จากหนึ่งมีสามมาบวกเพิ่มนะครับ มีห้ามาบวกเพิ่ม และมี มีเจ็ดมาบวกเพิ่ม ฉะนั้นเมื่อโจทย์ถามว่าแล้วชั้นที่แปดเราต้องใช้หมอนขวานกี่ใบครับ วิธีการคิดมันจะเป็นยังไงครับ ชั้นที่แปดนะครับ ก็จะจากรูปแบบนะครับ ชั้นที่แปดเราก็จะได้จากรูปแบบที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามนี้นะครับ ให้อยู่ในรูปแบบของแปดชั้นก็คือมีตัวเลขบวกกันแปดตัวเนาะ ฉะนั้นจากรูปแบบจากแบบรูป ข้อหนึ่งจากแบบรูปครับ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ด และชั้นที่แปดครับ นับดูอีกทีหนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่งครับ ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ด และชั้นที่แปดครับ เอามารวมกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ เอามารวมกันแล้วได้หกสิบสี่ใบครับ ฉะนั้นในข้อที่หนึ่งนี้เราตอบหกสิบสี่ แบบรูปตรงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงครับ จุดสังเกตครับ เป็นเลขคี่ครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม และสิบห้า นะครับ มีแปดชั้นก็แปดตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาตัวเลขทั้งแปดตัวมารวมกันนั่นเองนะครับ เราจะได้หกสิบสี่ใบ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองว่ายังไง ข้อที่สองครับ ข้อที่สองเขาถามว่าอะไร เดี๋ยวกลับไปอ่านโจทย์ใหม่อีกทีหนึ่ง ข้อที่สองถามว่า ถ้าทางร้านมีหมอนหนึ่งร้อยใบเนี่ย จะเรียงทั้งหมดกี่ชั้น และชั้นล่างสุดเนี่ยจะมีกี่ใบ ถ้ามีหมอนร้อยใบนะครับ จะมีกี่ชั้นล่ะ ตะกี้เราหาถึง ตะกี้เราหาถึงแปดชั้นแล้วครับ แปดชั้นเราได้อยู่ที่หกสิบสี่ใบ เราจะลองหาไปเรื่อยๆครับ จากเก้าชั้น สิบชั้น สิบเอ็ดชั้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ดังนั้นลองดูครับว่าถ้าเป็นเก้าชั้นแล้วครับ เก้าชั้นก็จะเท่ากับ เก้าชั้นนะครับ ก็จะได้อะไรครับ หนึ่งบวกสามบวกห้าได้กี่ชั้นแล้วเนี่ย นับดูหน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรารู้แล้วครับว่า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เนี่ยเรียงเพิ่มขึ้นไปเป็นเลขคี่นะ ลำดับไปเรื่อยๆ แต่ว่า เก้า ชั้นก็ต้องให้มันได้ เก้า ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคครับ ได้ เก้า ตัวแล้ว ฉะนั้นเอามารวมกันดูครับ คำตอบได้อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ใบครับ ถึงร้อยหรือยัง โจทย์ถามที่ หนึ่งร้อย นะครับ โจทย์ถามที่ หนึ่งร้อย ฉะนั้น เก้า ชั้นไม่ได้ครับ เอามาเป็น สิบ ชั้นเลยแล้วกันครับ เราจะเอามาเป็น สิบ ชั้นนะครับ ลองคิดดู ค่อยๆดูก็ได้ครับ เวลาคิดจริงๆมันมีวิธีลัดแหละ แต่ว่าเรายังเป็นเด็กชั้นประถมเนาะ ค่อยๆคิดดีกว่าครับ ฉะนั้น สิบเจ็ด ก็บวกไปจะเพิ่มเป็น สิบเก้า ใช่ไหมครับ สิบเก้า บวก แปดสิบเอ็ด เนี่ยเป็น หนึ่งร้อย แน่นอนครับ เอามาจากไหนครับ ตัวเลขถัดไปจาก สิบเจ็ด เนี่ยจะต้องบวกด้วย สิบเก้า ถูกไหม เอา สิบเก้า มาบวก แปดสิบเอ็ด เห็นไหมได้ หนึ่งร้อย ฉะนั้น สิบ ชั้นได้แล้วครับ มันไม่ได้ลำบากมากนะครับ เราก็ค่อยๆทำไป ฉะนั้นถ้า สิบ ชั้นก็คือเลข หนึ่ง บวก สาม บวก ห้า ไปเรื่อยๆครับสุดท้ายจะอยู่ที่ สิบเก้า นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ใบพอดีครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นคำตอบอยู่ที่ตรงนี้เองครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ใบจำนวน สิบ ชั้นครับ ได้ สิบ ชั้น โอเคนะ ฉะนั้นเราสามารถที่จะตอบคำถามได้นะครับว่า ดังนั้นการเรียงนะครับ เราจะเรียงได้ทั้งหมด สิบ ชั้น โดยชั้นล่างสุดนะครับ จะใช้หมอนขวานอยู่ที่ สิบเก้า ใบครับ จากนั้นเราจะทำการตอบคำถามนะครับ ตอบครับ เราได้คำตอบมาแล้วครับ ตอบข้อที่หนึ่งก็คือเท่าไหร่นะ ข้อที่หนึ่ง ได้ หกสิบสี่ ใบ ตอบข้อที่สองครับ เรียง สิบ ชั้นนะครับ ชั้นล่าง สิบเก้า ใบครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อนี้ครับ